ดีหมู่เพื่อนทั้งหลายมื้อนี้สมมาประกาศหาหมู่เพื่อนไผทีเนาะมีญาติพี่น้องเป็นโรคเลือดจางบ่เนาะเพราะว่าสมเป็นคนหนึ่งมีปัญหาเลือดจางสมเมารถง่ายง่ายเด้อพี่น้องเวลาเป็นเม่นกะเป็นหน่อยเดียวเนาะตากะเหลืองแล้วกะบอกเลยว่าบ่มีเหือบ่มีแฮงอ่าหน้าตาเนี่ยจะซีดเซียวบ่ค่อยมีสีสันเนาะแล้วก็ปวดหัวง่ายเวลาลุกเวลานั่งเนี่ยจะวูบตลอดเลย แต่สมได้มากินตัวนี้พี่น้องที่คอลพัดเนาะตัวนี้เป็นมากกว่าคอลพิวทั่วไป เพราะว่าตัวนี้นี่มาตรฐานระดับสากลเลยเนาะที่สำคัญกินแล้วเนี่ยช่วยกำจัดสารพิษออกจากเลือดเลือดเฮาเนี่ยมันมีเลือดเสีย เลือดที่บ่ดีเฮ็ดให้เฮาเนี่ยอันเป็นหันเป็นนี่ง่ายแล้วก็เลือดไปหล่อเลี้ยงสมองบ่เพียงพอเฮ็ดให้ป่วยเนาะหลายคนเอาไปกินพี่น้องเป็นโรคอันขี้ฮิตขี้กากเขาเป็นมาหลายปีหั้นนะเพราะบางทีมันเกิดมาจากเลือดเลือดบ่ดีพอกินไปแล้วเนี่ย อันนี้ดูแลจากภายในสู่ภายนอกดีท็อกเนาะเลือดโดยเฉพาะเลยแล้วก็บำรุงเลือดให้เลือดเฮาเนี่ยดีงามแล้วก็เลือดเฮาหลายพี่น้องเข้มข้นมากขึ้นตัวนี้เนาะบอกเลยว่าเป็นมากกว่าคอลพิวทั่วไปที่คอลพัดตัวนี้ถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ออกไป หรือสามารถที่จะสอบถามกับสมในเรื่องปัญหาสุขภาพได้เนาะมีอาหารเสริมหลายโต เกี่ยวกับปัญหาบ่ว่าสิเป็นดวงตาเนาะเป็นโรคกระดูกหรือว่าอันผู้หญิงเฮาเนาะพี่น้องประจำเดือนมาบ่ปกติหรือว่าผู้ชายไผที่ว่ามีลูกยากก็สามารถทักมาได้เด้อเพราะว่ามีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่จะเฮ็ดให้ท่านเนี่ยมีลูกง่ายติดลูกง่ายได้เนาะจ้ะเนาะก็สามารถทักมาสอบถามกันได้ผลิตภัณฑ์มาตรฐานระดับสากลเลยนะพี่น้อง